สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่เดินลงคลิปมานาน ชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำรถบรรทุกรถซิ่งนะ มีมาให้อยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ แบบแรกนี่ก็จะเป็น Shark Truck ก็คือออกฉลามนะครับ อันนี้ก็จะฉากก็จะเป็นธีมทะเล ส่วนจุดนี้ก็จะเป็น Animal Truck ก็คือออกเป็น rhino แรดครับ ธีมก็ออกเป็นพวกป่าซาฟารีนะ แต่สุดท้ายก็จะเป็น Dinosaur Truck ครับ เป็นไทรเซราทอปนะ ภาพพื้นหลังก็จะเป็นพวกยุคไดโนเสาร์ครับ มีมาให้อยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกันอ่ะเดี๋ยวแกะออกมาดูเลยดีกว่า เอาแบบนี้ก่อนเลย ครับ ตัวนี้ไม่มีลานนะนี่ไงครับ รู้สึกว่าจะถอดลานออก ตัวนี้สามารถดึงข้างบนนี้ออกมาได้นะครับ จะเป็น กระเป๋าหิ้วได้เลย เปิดได้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ก็เปิดได้นะ และด้านนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน ครับ แต่รถมันก็มีอยู่ด้านเดียวนะ รถมีมาให้3คันด้วยกัน ทั้ง3คันไม่มีลานนะชุดนี้ยังไงครับ แต่เนื้อพลาสติกดีอยู่นะครับ ก็เอาไว้เล่นกันได้นะสำหรับน้องๆเด็กๆครับ ก็เวลาเก็บก็เก็บแบบนี้เลยนะ เพราะว่ามันต้องมีพลาสติกหุ้มอีกชั้นด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเก็บไม่ได้ เสียดาย รถน่าจะมีลานนะ มันจะได้วิ่งฉิวเลย อ่ะ มาดู แบบต่อไปกันบ้างก็คือแบบไลโน่ เดี๋ยว เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ อุ้ย ตรงนี้ทำไมแบบ ฝามันติดไม่ค่อยแน่นนะตัวนี้ ตรงนี้ก็ยกได้นะครับนี่ยกได้นะ ฝาก็เปิดออกมาได้ เอารถออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะหล่น เปิดได้ทั้งสองทางครับ หรือว่าเราจะใส่ทางนี้เราก็ได้นะนี่ไงครับ รถก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แค่มันต่างกันก็แค่ รูปทรงนิดๆหน่อยๆนะ มีมาให้3คันในชุดครับ ก็เวลาเล่นเสร็จเราก็เก็บกลับเหมือนเดิมนะครับ เก็บกลับแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น แรด ไม่รู้เขาเอาลานออกทำไมนะคือมันน่าจะใส่แล้วให้มันวิ่งได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดู แบบสุดท้ายกันบ้างก็คือ Shark Truck รถฉลาม คันนี้ก็เหมือนกับ สองคันที่ผ่านมาเลยครับ ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาได้นะครับ เป็นหูหิ้วได้นะ ฝาก็เปิดออกมาได้สองทางเหมือนกันครับ เวลาเก็บทางนี้ก็ได้นะ มาดูรถ รูปทรง มันเหมือนกันเลยอ่ะต่างกันก็แค่สีนิดๆหน่อยๆเองครับ สามคันนี้ก็ไม่มีลานนะ เป็นล้อฟรีทุกคันเลย อ่ะ เล่นเสร็จก็ใส่เก็บเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อ่ะมาดู หัวฉลามกันบ้าง ฉลามบุก ตัวเนี้ย ออกเป็นฉลามขาวนะ ไม่มีลาน ก็น่าจะใส่ลานมาให้วิ่งได้นะเนี่ยชุดนี้ ลองไปหาเดินดูตาม ร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะ มีมาให้อยู่3แบบด้วยกัน ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับ ประมาณนี้แหละ อ่ะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ